ຄືບໜ້າລະຫວ່າງເລື່ອງງົບທີ່ວ່າຊິຊື້ດິນຊື້ດອນນ້ອງເພິ່ນນະເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ ມາຖາມກັນຍັງຄືເກົ່າວ່າຊັ້ນເນາະ ຍັງຢູ່ຫ້າ ໂທ້ ພີ່ນ້ອງ ມາບາດນີ້ ເສົາກອງຈຸນພູນ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ເສົາເຮືອນນ້ອງອູ ນ້ອງອາ ນ້ອງອີ ນ້ອງປູປາ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ມາເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ກ່ອນອື່ນກາບທັກທາຍສະຫວັດດີ ແລະ ສະບາຍດີເດີ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ FC ເບິດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນ ພີ່ນ້ອງ ເປັນທາງຝັ່ງໄທຝັ່ງລາວ ຢູ່ຕ່າງປະເທດ ທາງນັ້ນກະຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງໜວດພາເພີນຄືເກົ່າຄືເດີມເນາະ. ແລ້ວພີ່ນ້ອງກະມາອັບເດດພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ທາງນ້ອງອູ ນ້ອງອາ ນ້ອງອີ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ໃຫ້ທາງພີ່ນ້ອງ FC ໄດ້ເບິ່ງໄດ້ຊົມເນາະ ໂດຍຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີເພິ່ນໄດ້ເຫັນເນາະ ທີ່ວ່າບາງເທື່ອເພິ່ນອາດຊິຢາກຊົກ ຢາກຊົດ ຢາກຊ່ອຍເຫຼືອ ກ່ຽວກັບເຄື່ອງເຮືອນເຄື່ອງຊານນ້ອງເພິ່ນເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ຕອນນີ້ໄດ້ເສົາມາແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ແຕ່ວ່າເລື່ອງຂາດອີ່ຫຍັງກໍຄືຊິຍັງຫຼາຍຢູ່ດອກພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ເລື່ອງຂາດນີ້ບໍ່ຕ້ອງຫ່ວງໄດ້ແຫຼະວ່າຂາດຫຍັງພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ອັນນີ້ ເອົ້າ ມາພີ້ດູຫາ ມາພີ້ດູ. ຜູ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເອົາ ໂຕ ຈັກ ຜູ້ ຍ່າງພ້ອມພຽງຄຽງໜ້າມາເປັນສ່ຳປານທະຫານພີ່ນ້ອງ ບລາບລາມາຜູ້. ສຽງຫຍັງ? ໂອ້ ສຽງໄຟໄໝ້ຕໍ. ມາມື້ນີ້ມີເສົາເນາະ. ສະບາຍດີເດີລູກ. ໂດຍ ໂດຍ. ເຂົ້າມາຮອບນີ້ຕົກໃຈເລີຍໜວດ. ໂອ້ ຊື້ເສົາ ໃຜຊື້ມາ? ພໍ່ເຈົ້າຊື້ມາບໍ່? ຮະ? ເບົາລີ. ໂອ້ ຊື້ມາແຕ່ເຫິງແລ້ວບໍ່ນີ້?
ຊື້ມາມື້ຊື້ມື້ໜຶ່ງນີ້.
ຈັກຕົ້ນນີ້?
ເກົ້າຕົ້ນ.
ເກົ້າຕົ້ນ.
อันเราซื้อมานี่มีแต่เสานี่บ่เด้อ
โดย
อันว่าแต่ไม้เป็นไม้เป็นหยังเราสิซื้อมานำหลังบ่
ไม้เอง
ฮะ
ไม้เอง
ไม้เจ้าบ่
โดย
ใช้ไม้มีแล้วบ่จ้ะ
มี
ใช้
เด้
ใช้
ลุ่มนะ
ปลาติ้ว
ไม้เส้นนี่บ่
โดย
เนาะ ไม้กุง
ไม้เป็นเส้นน่ะบ่ หรือว่าเป็นต้นนี่
เป็นต้น ยังบ่ได้ปาด
โอ้ ไม้ยังเป็นต้นอยู่
โดย
ไผสิเฮ็ดบัดนี้ ฮะ
จ้างไอ้น้องแล้วมาเลื่อย
จ้างไอ้น้องมาเลื่อย
โดย
เออ
หนึ่ง สอง สาม
มีไผสิจ้าง พ่อเจ้าบ่
จัก บ่ฮู้ มันเคยจ้างก็จักเคย
เออ ยังบ่ได้ ยังบ่ฮู้ติ
ยังบ่ฮู้
แต่ไม้ยังสิเป็นต้นอยู่
ไม้ยังเป็นต้นอยู่
เออ เฮาก็เลยว่าไม้เป็นเส้นกองไว้เลยนะ <laughs> ไม้เป็นต้นอยู่พี่น้องเอ้ย อันเรามีงบนี่ มีแต่งบซื้อเสาเห็นบ่ หรือว่าแบบใด
มีแต่ซื้อเสา
มีแต่งบซื้อเสาเนาะ แต่ว่าเครื่องอย่างอื่นนี่เรายังบ่ได้บอกบ่
ยัง
แสดงว่ายังบ่ทัน
เท่าใดมื้อ เฮ็ดแต่มื้อแต่มาส่งเสา
เออ เรายังบ่ได้เข้ามาอยู่
ยัง
ก็แสดงว่าจะได้เสาเนาะ หรือว่าจั่งใดพี่น้อง ตอนนี้ก็ลุงหนวดกับบ่ฮู้นำคือกันพี่น้องเนาะ ก็ถ้าติดตามเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ย ว่าทางเบาลีเพิ่นมีหยังแน่พี่น้อง หลักๆ เลยก็คือสิได้แต่เสานี่เนาะมาก่อน เพิ่นเฮ็ดเฮือนปูนบ่นี่
เฮ็ดเฮือนปูน
เฮ็ดเฮือนปูนเลยเนาะ
เฮ็ดไม้ทับไม้ป่า เออ ตั้งอีหนังไม้มีอีกหนึ่ง
ปลุกหม่องใดปลูกเฮือนนี่ ให้ปลุกนี่บ่ เออ เคลียร์พื้นที่แล้วบ่ไอ้น่ะ
คนตอน
ไผกลน่ะ
ซุมคอยพ่อพร้อมกลนะ
กลมื้อใดน่ะ
มื้อวันเสาร์นี่
เออ กลเรียบร้อยเนาะ คือหม่องนี่เลยติ พื้นที่หม่องปลูกเฮือนเลยบ่ หม่องปลูกเนาะ ก็ถือว่าโนนกำลังดี น้ำบ่บวม ดินมันนี่บ่ย่านก็ได้น้ำบวม <laughs> เพราะมันเป็นดินแห่เนาะ คือจั่งว่าพ่อเจ้ามาบ่
มาแล้ว
มาแล้วติ
มาแล้ว
เออ มาได้จักมื้อแล้วนะ
หลายมื้อเติบ
มาหลายมื้อเนาะได้เงินหลายบ่
จักว่าได้เงิน เบิ่งคือได้เงินสองได้เงิน1,000
ฮะ
เบิ่ง คือได้เงิน1,000เบิ่งบ่ฮู้ว่า
1,000 <laughs> เงิน1,000พี่น้องเว้ย <laughs> เนาะมันไปจักเดือนจักปีนะ
บ่ฮู้ว่า
บ่ฮู้ มีไผเข้ามาหาได้บ่นี่
จักบ่ฮู้เขาบ่บอก
ฮะ
บ่ฮู้เขา
บ่มีทีมงานเข้ามาแต่บ่จักคน
มี
ฮะ
แต่บ่ฮู้คนมีอยู่
เออ ผู้หญิงหรือผู้ชาย
ผู้หญิง
มีทีมงานเข้ามาแล้วน่าจะเป็นทั้ง มันรถ3คันบ่ แม่นบ่
สี่
4บ่จ้ะ
โดย
เออตัวไปเด้เนาะบ้านนี้ <laughs> พี่น้องเอ้ย
ผู้ชายคนหนึ่ง
ผู้ชายคนหนึ่ง เพิ่นมา หาสิมามื้อนี้บ่
มามื้อนี้
มามื้อนี้มื้อแรกเนาะ กินข้าวกินน้ำบ่ยังได้มื้อนี้
กินแล้วกับแกงไม้
แกงหน่อไม้
โดย
ใครไปหาหน่อไม้น่ะ
ซุมแม่ไปหา
ซุมแม่
โดย
ซุมแม่ไปหาหน่อไม้เนาะ ดีนะยังมีหน่อไม้แถวนี้ <laughs> หาหน่อไม้ไม่ใช่นะ
ขอ หากันเอง
บ่หน่อไม้ไปบ้านนี่บ่
โดย
เขียงหน่อไม้เด้ยามเที่ยงเนาะคักอยู่ดอกพี่น้องเว้ย <laughs> อากาศเย็นเนาะ จอดเลยหนาว คักอีหลี อาบน้ำอยู่บ่นี่คือ เฮ็ด
แล้วมา
ฮะ บ่เฮ็ดมุนกันโตนนี่แท้ <laughs> เออได้เสื้อผ้าผู้ละชุดผู้ละชุดเนาะ ใครซื้อมาให้เพิ่นซะเสื้อ
บ่ บ่เซ็นชื่อ
บ่แสนบ่ เออ เสื้อผ้าผู้ละชุดผู้ละชุดพี่น้องเว้ยเนาะ อากาศหนาวปกติแหละ ข้าเรายังอาบเพื่อน้ำกะ <laughs> เนาะ ให้ลงอาบน้ำก๊อกมันอุ่น บ่เย็นคือ น้ำมันหย่อมไปในอ่าง ยามลงอ่างมันเย็น เสียงไผน่ะ คนหาหน่อไม้บ่ ฮะ?
หาควาย
คนหาควาย
โดย
ควายเหี่ยบ่น่
ะ? ควาย ปล่อยมันไปแล้วก็ไปหา
แม่นแหละ ลมๆ สิเนาะ ลมสินี่มันอยากไปเด้ เจ้าได้มีจักโตจักงัวควายเจ้า?
บ่มีควายจักโต
มันมีอยู่บ่ซะ?
บ่มี
เป็ดไก่เด้คือบ่เห็นบ่?
มีเป็ดไก่
บ่
บ่มีแต่เป็ด มีแต่ไก่
เดี๋ยวไก่บ่หลายปานใดนะ จั่งบ่เห็นเนาะ <laughs> ฮอดบ่ 10 โต ฮะ?
ฮอดละโต ลูก
บ่มีเป็ด
บ่มีเป็ดเนาะ เห็นเสามาแล้วพี่น้องเนาะ ก็ถือว่าความหวังเริ่มมีขึ้นมา 5% แล้วเนาะ ดีใจบ่ลูก มื้อที่เพิ่นแก่เสามาให้นี่
ดีใจ
ดีใจเนาะ บ่ได้คิดว่าสิได้แบบซี้ติ ฮะ? บ่ มันยังเป็นหยังน่ะ? ฮะ? มันยังปักนะ?
บ่
หมากหญ้า หมากหญ้าปัก <laughs> หมากหญ้าปักพี่น้องเอ้ย หมากหญ้ามันยังบ่ทันเบิดอยู่เนาะ
เอาไปเลย
บ่ได้ไปหาขุดเขียดบ่มื้อนี้?
ไปอยู่ ขุดได้เขียดกำนึง
เขียดหยังน่ะ?
เขียดนา เขียดซ้ำ
คือบ่ขุดไปขายลองเบิ่ง ฮะ? เป็นจั่งใด?
บ่กิน
บ่
มันบ่มีแนวกิน แกงให้กระดูกไม้
บ่
เออ
ไก่ขันเออๆ อยู่ ทั้งน้องกิ๊กเพิ่นอยู่เฮือนบ่?
อยู่เฮือน
เนาะ เดี๋ยวลุงหนวดสิไปหา แวะหาน้องกิ๊กเพิ่นนี่ก่อนพี่น้องเนาะ อัปเดตทางน้องกิ๊กนำพี่น้องเอ้ยเนาะ ซั่นเดี๋ยวลุงหนวดไปหาทางน้องกิ๊กก่อนเด้อ โดย อยู่ดีมีแฮงเด้อ โดย อำลาทาง FC เพิ่นเด้อ สบายดีลูก
สบายดี
โดย โดย ลุงหนวดสิแวะไปหาทางน้องกิ๊กเพิ่นพี่น้องเนาะ อัปเดตทางนั้นก่อนพี่น้องอีกเทื่อนึงเนาะ ก่อนสิกลับไป เอา บาดนี้พี่น้อง ตัดภาพมาวันนี้หลังจากที่เข้าไปอัปเดตทั้งน้องปูปลาเนาะพี่น้อง น้องอูน้องอาและพี่น้องเนาะ ลุงหนวดก็เลยมาต่อทางเฮือนน้องกิ๊กเพิ่นอีกรอบพี่น้องเนาะ มาอัปเดตให้ทางพี่น้อง FC ได้เบิ่งคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะ ว่าเรื่องเฮือนซานเพิ่นแหละเนาะ เรื่องอันน่ะ ซื้อที่ดินที่ดอนตอนหญ้าเพิ่นน่ะพี่น้องเนาะ ว่าไปฮอดไสแล้ว หรือว่ามีผู้ใหญ่ทางใดแน่เนาะ เข้ามาสมทบซื้อนี่ว่ามีเพิ่มเติมหรือบ่ หรือว่าจั่งใดเนาะพี่น้อง มาถามเบิ่งอีกทีพี่น้องเอ้ยเนาะ เอา ใช่น้องกิ๊ก ยัง เฮ็ดหยังอะน่ะ ฮะ นอนเล่น โอ้ ผมก็ข้อคักนี่นี่เนาะ กินดินคักแล้วนี่ หนาวๆ นอนยิ่งหนาวเด้อนี่
สบายดี
โดย โดย ผมข้อคักดีนี่
โดย
อัน บ่ข้อหวาน บ่ข้อส้ม
ข้อส้ม
ส้มบ่
โดย
ข้อส้มเด้ ถึงว่าข้อหวานนะ
โดย
ดกบ่มันเป็นนี่
ดก แต่ปีนี้ใบเพิ่นยังบ่หล่น ใบเพิ่นหล่นแล้วเพิ่นกะดก
โอ้ ใบ ท่านฮอดฤดูมัน
โดย
ฤดูมันเดือน 3 ก็เดือน 4 แล้วพี่น้อง
โดย
ฤดูไม้หล่น ใบไม้เพิ่นหล่นนะ ไปทางใดมื้อนี้ ฮะ
โดย มีโทรศัพท์
บ่ได้เฮ็ดหยัง
โดย นั่งนอนเล่นโทรศัพท์อยู่เลย
เอ้า คือได้โทรศัพท์ใหม่
พ่อแปลงให้แล้ว
เออ
นี่น้องหาก็มาแต่นอนเฝ้าไก่ แล้วน้องก็มานอนเล่น
บ่ เฝ้าไก่ โดย เฝ้าไก่เฮ็ดหยังอะนะ
ไก่เข้าไปสาผักเด้
ไก่เข้าไปสาผัก
โดย
ผักหยังอะนะ
ผักหอม
ผักหอม
โดย
เออ หดแล้วบ่มื้อนี้
ยัง
ยังบ่ทันได้หด
โดย ยังสิหดอยู่
เอาไปสิไปหดเบิ่งดู <laughs> ฮะ พี่น้องเอ้ย สิหดให้เพิ่นหดผักไปนำ เดี๋ยวสิถามคุยกันไปนำเนาะ พี่น้องเอ้ย
จักมันได้
หดผัก
น้องว่านอนเผาไก่
นอนเผาไก่
โดย
เนาะ ยังผักยังอันนี้เฮ็ดยังผักยัง
หมักแตงน้องมันเพิ่นยังบ่ทันได้ออก
มันหมักแตงเนาะ นี่ คือสิเป็นผักบุ้งได้เบิ่ง
โดยผักบุ้ง
นี่ ผักบัวเนาะ
โดย
อันนี้ก็สิแม่น ผักเป็นหยังนี่ เพิ่นผักชีแบบหอมป้อมเนี่ยเนาะก็เบิ่งบ่ออก <laughs> คือสิแม่นดอกหอมป้อมพี่น่าจะเป็นหอมป้อม กาด ผักกาดเนาะ เดี๋ยว อันนี้ ผักบุ้งเนาะนี่ก็
โดย
ขวบไว้จนไก่สะ นี่ผักอิหยังบุนี่
นั่นผักบุ้ง ผักกาด
กาดบ่นะ
โดย
วันนี้คือบอกกี่พูดมาใส่
นั่นยังบ่ทันได้จูด
บ่
โดย
ถ้าได้จูดติ โอ้น้ำแห้งเนาะอี
โดย
แห้งได้อพี่น้องเอ้ย นี่ เอา พด ใส่บัวหรือใส่อันหยังนี่ มือซาเอา
โดย
ไผเป็นคนเฮ็ดนานผักนี่
เฮ็ดเอง
เฮ็ดเองบ่นี่นะ
โดย
อ๋อสะแบบนี้เลย
โดยโดย
โดย ในมันก็แตกโคบๆแล้วนี่เนาะ
โดย
ผักมันก็โฮมกันเนอะ จังพ่อจังว่ามันจะกองกันอยู่
โดยมองหน้าที่ก็ที่อยู่
มันมือเอาสะเด้
โดย
มือเอาสะใส่เลยมันสิ สะกันไปพี่น้องเว้ย
อันนี้ก็ไก่โตจริง
เอาแบบนี้เลย
โดย
มองในน้ำตกถือ มันก็เลยกลายเป็น โหไป
โดย
โฮมกันทีเลย
โดย
นี่ต้นหยังต้นพริกบ่นี่
โดย
ยังปลูกเนาะ
โดยแม่นแล้ว
กินข้าวกินน้ำกันยังไดมื้อนี้
บ่มี
บ่มีแนวกิน
โดย
บ่ได้หาต่อยไข่มดแดงบ่
ไปอยู่น้องก็มาแล้ว
มาเลย
โดย
ได้หลายบ่
ได้อยู่น้องสิได้ไปให้หลานกินน้องก็บ่ได้กินนำเพิ่น
บ่ <laughs> มันบ่มีบ่ยังบ่ฮอด
โดย
มันยังบ่ไข่บ่ตอนนี้
ไข่อยู่ยังบ่ตื่น
ไข่ยังบ่ตื่นเนาะช่วยเนาะ
โดย
ต้อง เดือน 4 เดือน 5เนาะไข่มดแดงเนาะ
โดย
ช่วงนี้ไข่มันก็กำลังเป็น เม็ดเข้าปลายแล้ว เขาว่าอย่างหนึ่งก็ เข้าไป มีทีมงานเขามาหาเจ้าอยู่บ่
ยัง เมื่อวานนี้มี ใครวะ บอบบี้
โอ้ บอบบี้เขามาหา
โดย เพิ่นมาถ่ายคลิปน้องเลย
และอันว่าอัน เรื่อง งบซื้อที่ดินเจ้าได้มีเพิ่มเติม มีมาเพิ่มเติมบ่
ยัง
ยังบ่
โดย
มาบุญสารวัตรแล้วก็ บ่ได้เข้ามาเลยบ่
โดย
เข้ามาแต่มื้อนั้นนะ
โดย
มาแจ้งข่าวดียังบ่ได้เข้ามาเลยติ
โดย
แต่ก็บ่มีไผมาเพิ่มเติมเลยติ
บ่มี
ยังอยู่ 5,000 คือเก่า
โดย
ฮะ ตัวไก่
โดย
คือบ่ เฮ็ดแนวกั้นไว้
น้องก็บ่มี
เอาเฟืองอันนี้ มีบ่เฟือง
เอาเฟืองมาเพิ่นเฮียงเข้า
แล้วเฟืองเขาหนีบบ่เด้
นี่เพิ่นก็เขี่ยแล้วมันก็หลุด
บ่
โดย
โอ้ เฟืองเพิ่นก็เขี่ยที่มันมีเม็ดเข้าติ
โดย
<laughs> เนาะ สลามเท่านั้นนะ หนามมันเล็บแมวเท่านั้นแหละซะ
น้องมาเลี้ยงแมวน้องก็บ่ได้ไป น้องอยากหลาน
น้องเพิ่นหกพักพี่น้องเนาะ ก็มาอัปเดต ถ่ายอัปเดตน้องเพิ่นนะพี่น้องเนาะ ก็ ถามเพิ่มเติมความคืบหน้าระหว่าง เรื่องงบที่ว่า สิซื้อดินซื้อดอนน้องเพิ่นนะเนาะพี่น้องเนาะ มาถามกันยังคือเก่าว่าซั่นเนาะ ยังอยู่ 5,000 อยู่
โดย
ก็ยังบ่มีมาเพิ่มเติมเนาะ
โดย
มีแต่ต้นหมากแตง
โดย
ขุดเองเฮ็ดเองปลูกเอง
โดย
อันนี้นานนี่ใช่นี่
อันนี้หมากถั่ว
ถั่ว
โดย
มีหมากถั่วหมากแตงเนาะผักมีชีซ้อนหลายอย่างอยู่พี่น้องเอ้ย
โดย
น่ากินบ่ทันไก่เนาะ
โดยแม่นแล้ว
คำว่า สารแค่ที่มามัดใส่
โดย
สารผักกาดตาดคืออัน เฮาสิเฮ็ดผักกาดตาดอันเถียงเจ้าเห็นเด้
น้องก็บ่มีไม้คือบัดนี้น้องก็ยาก
อ๋อไม้ที่บ้านบ่มีบ่แถว
บ่มีเป็นไม้ทั่วนี่น้องยังบ่ขอเพิ่น
นี่นะ
โดย
เฮ็ดเองบ่หัวนี่
เฮ็ดเองหมดเลย
เฮ็ดเองปลูกเอง
โดย
<laughs> เนาะ กันงัวมาชน ก๊อกแน่เนาะ
โดย
ดีไปอย่างพี่น้องเว้ย แต่ยอมรับว่าน้ำนี่แห้ง
โดย
คำต่ำซำนี้กำลังดีเนาะโยมน้ำ อยู่เฮือน
โดย
น้องน้องน้อยน่ะสูงพี่น้องเว้ย เพิ่นทันได้เฮ็ดขั้น ก็ได้สูง มาตักน้ำบ่
มาตักน้ำแล้วลูกอ่ะ
ตักน้ำเมื่ออาบบ่
ตักน้ำเมื่ออาบเลย
<laughs> อยู่ใช้เถียงน่ะ ไกลเติบเด้เนาะ
บ่ไกลเบิ่งดูลูกเบิ่งดูเบิ่งดูหัวโลนเด้อหัวโลนหัว
โอ้ โอ้บัง แน่บ่โดน <laughs> บังกับบ่าอันกับป่าเนาะ
โดย
โดย
หัวโลนหัวโลนโอ้ย เด็กน้อยกินเด้อ
เมื่อก่อนใช้น้ำไม่ใช่เหรอ
เมื่อก่อนก็ใส่อยู่ให้อันนั้นพุ่นละลูกเอ้ย ไปแก่อายุห้วย
น้ำ โอ้ เมื่อก่อนแกอยู่ห้วย
ไปแก่อยู่ห้วย
บัดนี้มันใกล้อะเนาะ
บ้านนี้มันใกล้เลย
ใครอยู่ ได้ ผู้ใหญ่ที่เพิ่น ทางน้ำบาดาลให้เนาะพี่น้องก็ถือว่าได้บุญได้หลายเด้อพี่น้องเอ้ย ที่ว่าเพื่อแผ่หลายคู่หลายคนเนาะเพิ่น
โดยลูกเอ้ยเพื่อแผ่หลายคนแม่ก็บ่มีน้ำสร้าง
ผู้อยู่ไกลก็ อยู่ไกลเพิ่นก็ได้มาใช้มาสอยนำเนาะ
พอได้ใช้ได้ใช้กล้วยให้น้องแต่ฉุกอะ มา
<laughs>
น้องกิ๊กเอ้ย
บ่ไหวบ่
ขึ้นมาลูก บ่น้ำน้องกิ๊กแห้งอยู่ ฉุกได้ดิหนึ่งก็ขึ้น
แฮงเด้น้ำอยู่นี่ โหดพริกพี่น้อง ที่ละขุม ที่ละขุม พริกมะเขือเนาะ
พอแล้ว เอาเต็มแล้วบ่หาบ่ฮอด
<laughs> หนักว่ะ
หิ้ว ออกหิ้ว นี่นะ
<laughs> วันนี้เจ้าก็โยมตัวนั้นครึ่งหนึ่ง โยมได้หนึ่งแล้วก็ถอกอยู่ในไส มันเผื่อว่าบ่ให้มันหนักหลาย ฝืดบ่
บ่
ซั่นเนาะ ก็มีแต่ว่าลุงหนวดก็จะมาอัปเดตทางน้องเพิ่นซื่อเนาะพี่น้องเนาะ ก็บ่มีหยังหลายเนาะ มีแต่ว่าลุงหนวดก็จะขอจบคลิปบัดนี้พี่น้อง ก็มีแต่มาอัปเดตถามข่าวถามคราวน้องเพิ่นเนาะ ด้วยความเป็นอยู่ แล้วก็เรื่องอันนั้นแหละพี่น้องเนาะ เรื่องงบเรื่องหยังแหละ จั่งว่ามีมาเพิ่มเติมบ่ หรือว่าจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ ก็ยังคือเก่า พี่น้องเพิ่นว่ายังเหลืออยู่ ก็ยัง 5,000 บาทคือเก่าเนาะ
เอาอีก ยังบ่ได้ก็มันยังขาดบ่ทัน ตอนนี้
กะเนาะ มีแต่ว่าหนวดจะขอจบคลิปเด้อบัดนี้เด้อ ทางน้องเพิ่นล่ำลาทาง FC เด้อ บัดนี้เด้อน้องเด้อ
โดย
สบายดีเด้อ
สบายดี
โดย โดย น้องหนวดกลับก่อน พี่น้องออกก่อนบัดนี้เนาะ ถ่ายอัปเดตพี่น้อง FC ได้เบิ่งได้ชมเนาะ พี่น้องมีหยังหลายก็อยู่ดีมีแฮงเด้อพี่น้องเด้อ พบเจอในคลิปหน้าเนาะ ฝากทุกผู้ทุกคนเด้อ